อ้าวก่อนคุณแม่จะไปทำงานนะครับ น้องมีตังก็ทานข้าวกับคุณแม่นะครับอืม
นี่นี่นางดูแม่กินนะ
น้องมีตังก็ทานข้าวกับคุณแม่นะครับ นี่นะครับโอ้โห
กินให้ดีลูก
นี่นะครับ ก่อนคุณแม่ไปทำงานนะครับสองคนก็จะนั่งทานข้าวด้วยกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่ป้อนข้าวนะครับ
มาแม่ป้อนให้
โอ้โหทานข้าวด้วยกันนะครับ
อือหือเก่งจัง
สองคนทานข้าวด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวแม่กินบ้างนะแม่กินบ้าง แม่กินแล้วนะ
อืม ทานข้าวกับน้องมีตังนะครับ น้องมีตังทานข้าวคุณแม่นะครับ
อืม ตักน้อยๆลูกตักน้อยๆ อือหือ
ทานเองนะครับ ไม่ให้ป้อนนะครับ ทานเอง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
ป้อนข้าวแม่หน่อยที่มีตัง
แม่กินได้ปะ อือหือ ตักให้ดีดิ หกคนแล้ว ตักน้อยๆ ต้องมีมะนาวสักหน่อย